ไปเที่ยวมา
น้ำขึ้นหลายแล้วพี่น้อง
เป็นอย่างรถเข้ามาดู
อันนี้อันเรือหากุ้งนี่ กระสังขังกุ้งเพิ่นเฮ็ดดีเนาะ
เออ คล้ายๆกุ้งเต้น
โอ้เอาง่ายขึ้นสิเนาะ นี่แม่ล่ะเข้าใจเฮ็ด
ขายกุ้งเต้นที่แล้วเขาบ่ได้ขายกุ้งอันนี้
แน่ เออขายกุ้งเต้นเพิ่นขายโลเท่าใดอยู่นี่
ร้อยเท่าไรบุญ
150ส่ำเก่าอยู่บ่
แม่นบ่จ้ะ
โอ้ยว่าจะไปก่อยจักก่อยอยู่บ่ได้ก่อยจ้อย
กุ้งก็ อืดเดี๋ยวบ่ค่อยเข้าตุ่มบ่เขา
มันฝน เดี๋ยวตกเดี๋ยวบ่ตกคือหวานบ่
เขาก็จมคือกันใส่20 30ก็ได้บ่พอโลเขาว่า
ก็ย้อนเนาะพุ่นบักหลายหนึ่งพุ่น
แล้วว่ายายเศร้าใส่ซะก่อน
พุ่น อุปกรณ์เขาเอิ้นอีหลงกุ้ง
ยายใส่ ฮะ
เขาเอิ้นอีหลงกุ้งเลยเนาะแนวนี้
ยายใส่นั่น มันเอาแต่บ่ขายในบ้านมันขายแต่กุ้งตาย ตายก็บ่ตายโดนโลกอันนี้เดียวเขาก็เอาขึ้นมา
เออส่ำนั้นก็พอก้อยอยู่ แต่ว่า อันเขาขังอีหยังตอนนั้นบ่มีบ่
นั่นล่ะเขาขังกุ้งก็ได้ใส่อันนี้ไป
<laughs>
เขาใส่ออยใส่ออกซิเจนขึ้นไปเขาก็เทลงหัน
อืม เป็นหยังจังบ่ใส่ให้มันถูกแล้วแหละ
นี่เด้
โอ้ย ว่าอัน สิมาเอากุ้งไปก้อยซั่นดอก ยายนั่งจมอยู่นี่วันบ่ถูก <laughs>
ถือกระมองอีลงตุ่มมันยังใส่สองคืนเนี่ยเขาก็มาเบิ่งนี่ยังบ่มี
โพดเนาะอึดเนาะ โอ้ยอึดโพดอึดโพ
คันสปามองบ่ได้กินยังวะ
แล้วแต่ข่อยไปเขาก็ยังจมอยู่ว่าบ่มีปลาแต่ว่าของพญสวนมีอยู่แต่ว่าหัน เขาเอาไปตลาดเบิดล่ะ
มีเสือ
ก็เลยเข้าไปดอนงัวใครอยู่ได้ปลาอันขาวปลาบุม่วงปลาปากปลาหยังเขามาปีแล้วล่ะมาปิ้ง
ปิ้งกับปิ้งกินห่อนจะปิ้งอะโดนปิ้งข้าง
ก็ สงสัยเขาสิทอดนี่ล่ะมันจั่งสิกินได้เบิดเพราะมันก้างปลาก้าง
เออ แม่นอยู่ แม่นแต่ปลาอันมาใส่หม้องได้แต่ปลาอันสกางเพิ่นน่ะ
เออ
โอ้ เฮ็ดปลาแดกเอาเมื่อยังไงก็เฮ็ดแต่ปลาแดกได้เครื่องถังน่ะ
เออ
ปลาเอือก
ปลาน่ะก็แพงเด้ปลาเนาะ มันหายากก็คือว่าล่ะวะ
ยากอึดอึดปลาปีนี่
มันเบิดนี่แหล้ว มันบ่สู้คน
อ่ะ คันว่าปลาแก้วเขาเอาขึ้นมือนึงบ่หน่อยเด้ เขาไต่นั่น
เอออยาก
มันแพ้บ่ทันเด้
อยากอู้อยู่อันหันบ่เห็นบ่ทันจักเทื่อดอก คิดบ่พ้อก็บ่ได้มา
อยากคือกันหันบ่ทันเขา
เขาเอาไปตลาดก่อนเนาะ นี่อุปกรณ์ ไปหากุ้งหาปลา
ถ้าพวกนี้บ่ใส่ก็บ่ได้กินแล้วกุ้งมัน
เอิ้นอีหลงกุ้งค่ะพี่น้อง
สองคน สองคนนี้ใส่
นั่นผู้ใส่อีหลงกุ้งพุ่นบ่ใส่มันบ่ถืกจนเซาใส่ก่อนว่าซั่น ยายก็มาใส่หม้องพอได้กิน ใส่ตุ่มฮื้อหม้องก็
ตุ่มปรากฏ
บ่อีหยังนี่กองอยู่นี่
ฮะ
โอ้
มองบักที
เอาทีมอยู่ท่านี่บ่
เออ
เอาเขาว่าแต่มันอยู่ท่าทางพูน
มันก็ย้ายไปย้ายมาจังซี่ก็ตะกี้ก็อยู่พุ่นเห็นมันย้ายมาทางนี้มันบ่ล่มก็ย้ายมาทางพี่
บ่ อืม
ทางพุ่นมันล่มแห้ง
ใส่เรือเพิ่นนี่บ่เรือเล็กนี่บ่
เออ
โอ้เขาว่าแต่เพิ่นอยู่ฝั่งทางพูนทางเจเพ่งพุ่น
บ่
บ่แม่นติสนะ
มันก็บ่อยู่เป็นหม่องคือกันล่ะบักที
บ่ <laughs> โอ้ยว่าสิมาหากุ้งไปก้อยในจักบาทว่าซั่นดอก
ย้ายหน้าย้ายหลังอยู่
ก็อึดแท้ๆ โอ้สะพรไปให้เด้อปลามันบ่
เออปลาบ่ถือ
ขึ้น ปลาบ่ถือ
มองมันบ่ได้สอบมองมันได้30-40 โลก็มันบ่ทนบ่ทานมันมองมันหลาย
โพดเนาะ โอ้ หาปลาหา
ตายแล้วมองตกตอนเท่านั้น
ปลาโพด จักจะได้สอบโพด
ถ้าใส่หน้าฝนตกปลาดุกขึ้นนะมันหนาวจักหน่อยนี่
แต่ว่าน้ำก็ขึ้นไวเติบได้ปีนี้ว่าแต่สิบ่ขึ้นมันยังขึ้นอยู่เนาะ
ขึ้นอยู่มันตกเสมอมันไหลขอสายยาวๆไปมันหยุดแล้วมันถอยแล้ว
อ๋อ อุ้ยขนาดบ่ทันได้เอาอันนี้เนาะบ่ทันได้เฮ็ดนาแล้งเนาะ
เอาไปใช้เอาไปหิเมื่อ
สิในเมื่อคือกันล่ะบ่ได้ก้อยหรอกกุ้งนี่ ว่าสิเอากุ้งไปก้อยอยู่ คลิปนี้ซ้ำนี่ละจ้าฝากกดติดตาม Subscribe ช่องยายจุกพาม่วนพาเลาะด้วยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ